แซ่บแน่นอนจ้ะแซ่บแน่นอนจ้า ก็ง่ายๆง่ายๆอีกตามเคยพี่น้องสิมาเฮ็ดหอยทอดเทื่อนี้ดาสิอธิบายว่าดาเฮ็ดแบบใด อันนี้ก็แม่นหอยแมลงภู่อันน่ะออกจากตู้แข็งอ่าซื้อมาเป็นถุงน่ะจ้ะ อ่า อันนี้แม่นอันน่ะสุกแล้วเด้อจ้ะ เพิ่นมีขายทั่วไปดอกนำตลาดฝรั่งเอเชียอิหยังก็มี อ่าเฮาก็เลือกเอาตัวใหญ่ๆแหน่หน่อยหนึ่งจ้ะ แล้วก็มีถั่วงอกนะคะ ถั่วงอกแล้วก็มีอันน่ะอ่าแป้งแป้งแป้งกรอบสำหรับชุบแป้งทอดนะจ๊ะยี่ห้อใดก็ได้จ้ะ และสำคัญนะคือต้องใส่เบียร์ถ้าเฮาบ่ใส่เบียร์เฮาก็ใส่โซดาให้มันกรอบนะจ๊ะ อื่นเลยนี่ดาก็ต้องโชว์กระทะตัวนี้จ้ะ กระทะนี่มันเป็นกระทะอันประมาณอ่า อ่าเฮ็ดอันเฮ็ดใส่เป็นอันน่ะถาดอบพิซซ่าก็ได้จ้ะ เป็นกระทะทอดก็ได้แล้วก็เป็นจานรองอาหารไปเลยก็ได้อุ้ยใส่ได้หลายอย่างจ้ะพี่น้องตัวนี้เฮ็ดจั่งใดนี่เอา ticket อันน่ะอ่าเอา ticket อันน่ะของขวัญน่ะไปแลกเอาจ้ะพี่น้องตอนนี้แฮ่งกำลังลดราคาอยู่ฟ้าวไปเด้อจ้ะ ใส่แป้งลงไปนะคะ ใส่แป้งลงไปจ้า ใส่แป้งลงไปแล้วก็ใส่เบียร์ลงไปจ้า เฮาใส่เครื่องหนึ่งก่อนพี่น้องแล้วเฮาก็กวนแป้งก่อน อันน่ะสำหรับดานี่สิเฮ็ดอันน่ะ เพื่อ สองสาม คนเนาะจ้ะ เพราะว่าอั่น ผู้เฒ่าบ่กินข้าวตอนแลง <laughs> แป้งทอดกรอบใส่ลงไปถุงหนึ่ง แล้วก็ใส่เบียร์ครึ่งขวดพี่น้อง และดาสิใส่พริกไทยหน่อยหนึ่ง เพราะว่าน่ะดามักให้มันออกหอมๆนะจ๊ะ เรื่องความนัวต้องระวังเด้อจ้ะเพราะว่าลางเทื่อหั้นนะยี่ห้อของแป้งบางยี่ห้อหั้นเพิ่นปรุงนัวแล้วเด้จ้ะ เฮาต้องเฮาต้องระวังเบิ่งบ่ให้มันน่ะบ่ให้มันเค็มเด้อจ้ะ แค่นี้พี่น้องบ่ได้มีหยังยาก เสร็จแล้วเราก็เอาหอยมาลงเลย แล้วก็ปล่อยให้จักประมาณสิบนาทีแล้วเราก็ไปทอด เอาหอยลงไปแล้วก็กวนให้เราอยู่ในแป้ง แป๊บหนึ่งหอยก็ละลายเป็นอัน เพราะว่าอันหอยเราแต่ออกแต่อันน่ะ อันน่ะช่องฟรีซมาเนาะจ้ะ แป๊บหนึ่งเราก็ละลาย แล้วก็เราก็ทอดได้ ถ้าผู้ใดบ่มีแป้งทอดกรอบเนาะจ้ะ เราก็ใส่แป้งมะ อ่า แป้ง อ่า อ่า มันสำปะหลังกับแป้งข้าวเจ้าผสมกันครึ่งต่อครึ่งนะจ๊ะ เอ่อ สำหรับผู้ที่บ่ฮู้เนาะจ้ะ เบียร์เฮ็ดให้แป้งกรอบเนาะจ้ะ เบียร์กับโซดาเฮ็ดให้แป้งกรอบเด้อพี่น้อง อันนี้แม่ใหญ่ดาเว้าให้ผู้บ่ฮู้จักฟังเด้อจ้ะ ผู้ฮู้จักแล้วก็ดีแล้ว <laughs> ถ้าว่าฮู้จักดีกว่านี้ สูตรใดดีกว่านี้ เด็ดกว่านี้ ง่ายกว่านี้ แซ่บกว่านี้ ก็คอมเมนต์มาบอกไอดาแหน่เด้อพี่น้องเด้อ คนเบิ่งแล้วรู้สึกว่ามันอยากแข็งนิดนึง ดาก็เพิ่มน้ำนิดหน่อย เพิ่มน้ำนิดหน่อยจ้ะ แล้วก็ปล่อยให้มันหมักกันอยู่นี่สิบนาทีแล้วไปทอดได้จ้ะ ตอนนี้เราปล่อยไว้สิบนาทีแล้ว เห็นบ่พี่น้อง มันสิออกน้ำออกมาเอง เพราะว่าอัน เพราะว่าหอยเฮาหั่นมันละลายแล้ว มันก็เลยเป็นน้ำขึ้นมา อ่า น้ำออกมาเพิ่มนะจ๊ะ ถ้าว่ามันแข็งเกินไปเฮาก็เพิ่ม เพิ่มเบียร์อีก หรือว่าเพิ่มน้ำอีก พร้อมแล้วเฮาก็สิมาจุดไฟตั้งอันทอดกันจ้ะพี่น้อง หม้อนี้บ่ต้องใส่น้ำมันหลายก็ได้จ้ะ เพราะว่านะปกติอันนางก็บ่ติดอยู่แล้ว แต่ว่าเราก็ต้องการให้น้ำมันเนาะ เพราะว่าเราก็ต้องการความอร่อยคือกันจ้ะ ยังมีไข่อีกเด้อพี่น้องเด้อ ต้องใส่ไข่นำเด้อจ้ะ หอมชิมเด้อบัดนี้เด้อ มาชิมเด้อจ้า หอยทอดเฮากะ ร้อนๆกรอบๆพี่น้องหอมเบียร์พี่น้อง
C'est vrai ça.
หอมจ้า
C'est vrai ça.
แล้วเฮาก็สิกินกับซอส ผสมอันน่ะศรีราชาจ้ะ กับอันน่ะซอสอันน่ะเอาโฆษณาเลยซะ แม่พลอย <laughs> ใส่ศรีราชาผสมซอสแม่พลอยจ้ะ แล้วก็ใส่พริกป่นเพิ่มถ้าผู้ใดมักเผ็ด อืมเชิญจ้า เอาหอยก่อนก็ได้จ้ะ อืม แซ่บจ้ะพี่น้อง ลองไปทำดูนะคะเพื่อนๆไปลองเฮ็ดเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ถ้าแซ่บล่ะอย่าลืมคิดฮอดกันเด้อสวัสดีจ้า อุ๊ยลืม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 อย่าลืมกดติดตามไอดาเด้อพี่น้องขอขอบพระคุณอย่างสูงจ้า